ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้ อย่าเพิ่งคิดจะไปประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดีค่ะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องการประมูลทรัพย์การขายทอดตลาดของกรมบังคับคดี ผู้ที่สนใจทรัพย์จากกรมบังคับคดีนะคะ สามารถที่จะหาข้อมูลได้จากประกาศที่ติดไว้ที่กรมบังคับคดี แล้วก็ดูได้จากแอปพลิเคชันที่เรียกว่า LED Property ค่ะ หรือสามารถตรวจสอบในเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีได้ค่ะ ในประกาศการขายทอดตลาด รายละเอียดของทรัพย์ที่จะปรากฏนะคะ ก็จะมีเลขที่โฉนดของที่ดิน เนื้อที่ของแปลงที่ดิน แล้วก็ราคาประเมินของพนักงานเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีค่ะ รวมถึงรูปภาพทรัพย์นะคะ แล้วก็แผนที่ตั้งของทรัพย์ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ประกาศขายทอดตลาดจะมีระบุข้อความไว้ว่า เป็นหน้าที่ของผู้ซื้อที่จะต้องตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับทรัพย์ที่จะซื้อ ตามสถานที่และแผนการที่จะไปทรัพย์ตามที่ปรากฏในประกาศค่ะ และถือว่าผู้ซื้อทรัพย์ได้ทราบสภาพของทรัพย์โดยละเอียดและครบถ้วน มาดูกันค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการประกาศขายทอดตลาดที่ประชาชนหลายๆ คนยังไม่ทราบนะคะ ในบางครั้งรูปและแผนที่ที่ปรากฏในประกาศขายทอดตลาด ก็ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง บางครั้งมีการประกาศขายอยู่ที่หนึ่งแต่รูปภาพและก็แผนที่กลับไปปรากฏอยู่อีกที่หนึ่ง หรือในบางครั้งรูปและก็แผนที่ที่ดินอาจจะเป็นที่ดินของแปลงอื่น ทำไมปัญหาแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ มาดูกันค่ะ ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นจากการยึดทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ของเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี ส่วนมากแล้วเราเรียกว่าการยึดทรัพย์ณที่ทำการ หมายถึงการยึดทรัพย์ที่เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีไม่ได้ลงพื้นที่จริงๆค่ะ ไม่ได้ตรวจสอบ ไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ไปวิเคราะห์ทรัพย์ด้วยตัวเอง อันนี้เรียกว่าการยึดทรัพย์ณที่ทำการค่ะ โดยโจทก์หรือผู้แทนโจทก์นะคะ เป็นคนนำเอกสารที่เกี่ยวข้องมาให้กับเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี เช่นโฉนดที่ดิน ราคาประเมิน รูปถ่ายและก็แผนที่ของทรัพย์สินค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีก็ขออนุญาตศาลขายทรัพย์ และก็ประกาศขายทรัพย์นั้นนะคะ โดยอาศัยรูปภาพแผนที่และก็เอกสารที่ได้รับมาจากทางโจทก์ค่ะ ด้วยวิธีการยึดทรัพย์แบบนี้ทำให้รูปภาพแผนที่และก็ข้อมูลต่างๆ เกิดความคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ในส่วนของสาเหตุนะคะ เกิดขึ้นได้จาก2สาเหตุนะคะ สาเหตุแรกเลยก็คือสาเหตุที่ไม่ได้เกิดจากการเจตนานะคะ เช่น โจทก์หรือผู้แทนโจทก์ไม่มีประสบการณ์ในการยึดทรัพย์ ไม่มีประสบการณ์ในการหาตำแหน่งที่ดิน จึงทำให้รูปภาพและก็แผนที่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะเกิดขึ้นโดยเจตนาจากผู้แทนโจทก์หรือโจทก์เอง แกล้งทำที่ดินให้อยู่ใกล้หรืออยู่ติดกับทางสาธารณะค่ะ หรือถ่ายรูปที่ดินแปลงอื่นที่อยู่ใกล้หรือติดทางสาธารณะ มาแสดงต่อพนักงานบังคับคดีในการยึดทรัพย์ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง แปลงที่จะขายไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับถนนสาธารณะ หรือในบางครั้ง แปลงที่จะขายยังไม่มีการถมที่ กลับเอาที่ดินแปลงที่มีการถมแล้วมาแสดงต่อพนักงานกรมบังคับคดี มีเจตนาทุจริตเพื่อให้พนักงานกรมบังคับคดีประเมินราคาสูงกว่าความเป็นจริงค่ะ เพื่อให้ทรัพย์ที่ทำการยึดสามารถขายออกไปได้โดยง่าย และก็ได้ราคาด้วยค่ะ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนะคะ โจทก์หรือผู้แทนโจทก์อาจจะต้องได้รับโทษทางกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรืออาญาได้ในอนาคตนะคะ สำหรับนักลงทุนนะคะ ที่มีนายหน้าดูแลก็สามารถที่จะดูและก็ตรวจสอบทรัพย์สินก่อนที่จะทำการซื้อให้ถูกต้องได้ค่ะ แต่สำหรับประชาชนโดยทั่วไปที่ซื้อมักจะไม่มีประสบการณ์ และก็ไม่มีความรู้ในการตรวจสอบที่ดิน ก็ดูจากที่กรมบังคับคดีติดประกาศไว้ เพราะในประกาศนะคะก็มีคำเตือนว่าผู้จะซื้อจะต้องตรวจสอบทรัพย์สินด้วยตัวเอง จากแผนที่และก็รูปภาพที่ปรากฏในประกาศขายทอดตลาด ประชาชนโดยทั่วไปย่อมเข้าใจว่าประกาศที่ติดไว้ในการขายทอดตลาด มีความน่าเชื่อถือและถูกต้อง จึงตรวจสอบเพียงรูปภาพและก็แผนที่ที่ปรากฏในการประกาศขายทอดตลาดนะคะ อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ประกาศขายทอดตลาด เราจะต้องมีการตรวจสอบ มีการเช็คข้อมูลต่างๆให้ถูกต้อง ผู้ซื้อควรมีการตรวจสอบโดยการไป
เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนได้
คัดระวางและก็คัดสำเนาโฉนดที่สำนักงานที่ดินค่ะ หรือตรวจสอบโดยการใส่เลขที่โฉนดลงไปในเว็บไซต์ของกรมที่ดินค่ะ ซึ่งเป็นการตรวจสอบว่าที่ดินแปลงนั้นอยู่ตรงไหน แล้วก็ตรงกับรูปถ่ายแผนที่ที่ประกาศไว้ไหม ถ้าพบความไม่ถูกต้องมีการคลาดเคลื่อน ก็ควรจะแจ้งพนักงานบังคับคดี ให้ทำการปรับปรุงและก็แก้ไขต่อไปค่ะ มาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดเราซื้อที่ดินหรือว่าบ้านจากกรมบังคับคดีแล้ว เราสามารถที่จะยกเลิกได้ไหมเมื่อเกิดความผิดพลาด เมื่อเราประมูลทรัพย์จากกรมบังคับคดี แล้วมาทราบในภายหลังว่าแปลงที่เราประมูลไม่ตรงกับรูปภาพและก็แผนที่ที่ติดประกาศไว้ ผู้ซื้อต้องการยกเลิกการซื้อขายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะผู้ซื้อต้องใช้สิทธิ์ในการยื่นขอคำร้องเพิกถอนการขายทอดตลาด ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 296 เดิมค่ะ ถึงแม้ว่ารูปแปลงที่ดินและก็แผนที่ที่ประกาศขายทอดตลาดจะไม่ตรงกับความเป็นจริง แต่ศาลท่านก็ให้ความเห็นว่า แม้แผนที่สังเขปจะแสดงที่ตั้งของที่ดินคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง แต่ผู้ร้องก็สามารถที่จะตรวจสอบได้จากเลขโฉนดที่ดิน และก็รายละเอียดอื่นที่ปรากฏในประกาศได้ค่ะ ผู้ซื้อควรจะมีการตรวจสอบที่ดินดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าการจะไปที่กรมที่ดินโดยการที่จะไปเช็คระวาง เช็คเลขโฉนดที่ดิน หรือป้อนเลขโฉนดที่ดินเข้าไปในเว็บไซต์กรมที่ดิน ว่าแปลงที่ต้องการประมูลถูกต้องและก็ตรงกับความเป็นจริงไหม เพราะว่าการประมูลเสร็จสิ้นแล้ว การที่จะยกเลิกก็ต้องใช้เวลาเสียเวลากับเรานะคะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ